โดเมนเขาย่อเป็นตัว D หรือตัว R ตัว D ขึ้นอยู่กับว่าฟังก์ชันที่โจทย์ถามถ้าโจทย์ให้ฟังก์ชันเป็นตัว R ก็เป็นโดเมนห้อย R ถ้าเป็นฟังก์ชัน f ก็เป็นโดเมน f อย่างนี้ทันใช่ไหม อ่างั้นพี่เขียนตัว D อย่างเดียว D คือโดเมน โดเมนให้จำไว้ว่าโดเมนคือขอบเขตค่า x อ่าจำตามพี่เลยโดเมนคือขอบเขตค่า x วิธีการคือ จัดรูป y ให้อยู่ตัวเดียวแล้วตอบค่า x จัดรูป y ให้อยู่ตัวเดียว แล้วตอบ x อยู่ตัวเดียวแล้วตอบค่า x แล้วตอบค่า x อ่ะทีนี้ฟังดีนะ พี่จะสอนแค่โดเมนเพราะว่า range มันสลับกันถ้า range ก็คือขอบเขตค่า y ถ้า range สลับเนี่ยสลับ x กับ y ถ้า range ก็คือจัดรูป x ให้อยู่ตัวเดียวแล้วตอบค่าอะไรค่า y โดเมนคือค่า x range คือค่า y ทันเนาะสูตรทั้งหมดเนี่ยพี่แบ่งออกเป็นสี่สูตรมีแค่สี่สูตรหลักๆสูตรแรก ถ้าเราเจอในรูปเศษส่วน ให้เราอ้างเงื่อนไขว่าตัวส่วนห้ามเป็นศูนย์ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่า เราเจอ y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ บวกสอง ส่วนด้วย x ลบห้า อันดับแรกคือถ้าสมมติเขาถามโดเมนเขาถามโดเมนอ่ะพี่ขออย่างงี้กันเขาถามโดเมน ถ้าเขาถามโดเมนขอห้อย r นะอ่ะถ้าเขาถามโดเมนถ้าเขาถามโดเมนเนี่ยเราอันนี้อยู่ในรูปเศษส่วนพออยู่ในรูปเศษส่วนเราก็ต้องดูว่า y อยู่ตัวเดียวยังอยู่ตัวเดียวแล้วเราก็ตอบค่า x แล้วพอมันอยู่ในรูปเศษส่วนเราก็อ้างว่าตัวส่วนห้ามเป็นอะไรห้ามเป็นศูนย์ตัวส่วนคือ x ลบอะไร x ลบห้าไม่เท่ากับศูนย์แสดงว่า x ห้ามเป็นเลขอะไร เลขห้า มันหมายความว่าเป็นได้ทุกตัวยกเว้นห้าเวลาเราตอบโดเมนก็ตอบว่า r ที่เป็นจำนวนจริงใดๆลบเซตห้าคือเป็นได้ทุกตัวยกเว้นห้า
โอเค
โอไหมเนี่ย อันนี้คือแบบที่หนึ่ง
โอแน่
แบบที่สองเป็น root y เท่ากับ root แล้วก็สามเหลี่ยมถ้าเจอ root เนี่ยจับใน root มากกว่าเท่ากับศูนย์ ยกตัวอย่างเช่น เราเจอ y เท่ากับ root x กำลังสองลบสามหก จับใน root ทำไมนะ มากกว่าศูนย์เพราะว่า y อยู่ตัวเดียวแล้ว เราก็จับ x กำลังสองลบสามหกมากกว่าเท่ากับศูนย์ สามหกก็มองเป็นหกกำลังสองก็แยกเป็น x ลบหกกับ x บวกอะไร x บวกหก เราก็วาดลงเส้นจำนวนก็คือมีลบหกกับหกแล้วก็ใส่บวกลบบวกมากกว่าคือช่วงไหน ช่วงบวกมันจะตอบเป็นช่วงอันนี้โดเมน ช่วงแรกก็คือเปิดลบอะไรเปิดลบตี้ไปปิดลบหกยูเนียนกับปิดหกไปอะไร ไปตี้ ไหวใช่ไหม แบบที่สามพี่บอกมีกี่แบบนะ สี่แบบแบบที่สามอยู่ในรูปเศษส่วนแต่ว่าตัวส่วนติดรูท ถ้าตัวส่วนติด root ปกติแล้วเนี่ยเราจะจับใน root มากกว่าเท่ากับศูนย์แต่ถ้า root อยู่ตัวส่วนอ่ะมันเท่ากับศูนย์ได้ไหม ไม่ได้มันต้องมากกว่าศูนย์อย่างเดียว คือตัวส่วนห้ามเป็นศูนย์ ยกตัวอย่างเช่น y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ลบเจ็ดส่วนด้วย root x บวกห้า ถ้าอยู่ในรูปเศษส่วนแล้วตัวส่วนมันติด root ถ้าเป็นตัวส่วนนะจับใน root ทำไม มากกว่าหรือมากกว่าเท่ากับศูนย์มากกว่าเฉยๆเพราะอยู่ในรูปตัวส่วนแสดงว่า x มากกว่าลบอะไร ลบห้าแสดงว่าโดเมนอ่ะเราก็ตอบอ่าเปิดลบห้าไปตีเพราะว่ามันมากกว่าอะไรมากกว่าลบห้า ทันไหมเนี่ย สุดท้ายแบบที่สี่ เลนส์พี่ต้องสอนไหมไม่ต้องเนาะเพราะว่ามันแค่ทำไมกัน
ตรงข้าม
เออแค่สลับ x y กัน แบบที่สี่ ถ้าเราเจอฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็นกำลังสองหรือจะติดแอปก็ได้ฟังดีนะ เจอฝั่งใดฝั่งหนึ่งทั้งหมดกำลังสองหรือไม่ก็ติดอะไรติดแอป จับ จับไอ้ตรงสามเหลี่ยมอะ อ้างได้เลยว่ามากกว่าเท่ากับศูนย์ เพราะว่าเวลามันเป็นกำลังสองอะยังไงก้อนนี้ก็ต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์เวลาติดแอปก้อนนี้ก็ต้องมากกว่าเท่ากับอะไรเท่ากับศูนย์หมายความว่าถ้าเราเจอฝั่งใดฝั่งหนึ่งอะเป็นกำลังสองหรือติดแอปอะเราสามารถเอาอีกฝั่งอะมากกว่าเท่ากับศูนย์ได้เลย
เหตุ
อ่ะอันนี้มีตัวอย่างสองข้อจดไป ดูดูโพยก่อน ข้อที่อ่ะตัวอย่างที่สี่เนาะอ่าตัวอย่างบอกว่าอันนี้จะมีสองตัวอย่างเนาะเป็นแอป y เท่ากับหนึ่งลบ x กำลังสอง อันดับแรกเอางี้ พี่หาโดเมนก่อน โดเมนก็คือให้ y อยู่ตัวเดียวแล้วตอบค่าอะไร อันนี้ y อยู่ตัวเดียวแล้วแล้วติดอะไร ติดแอปที่พี่บอกว่าถ้าทั้งก้อนติดแอปอะจับอีกฝั่งทำไม มากกว่าเท่ากับศูนย์แสดงว่าโดเมนของเราเนี่ยเราก็จับหนึ่งลบ x กำลังสองอะมากกว่าเท่ากับศูนย์ได้เลย เพราะว่าฝั่งนี้เป็นอะไรเป็นแอปแต่ถ้าสมมติไม่มีแอปใช้ได้ไหมไม่ได้เออเราอ้างไม่ได้ คือหลักการต้องเป๊ะเลย แล้วก็ คูณลบตลอด เพื่อให้หน้า x กำลังสองเป็นบวกเห็นไหมมันก็จะเป็น x กำลังสองลบหนึ่งแล้วเราก็แยกเป็น x ลบหนึ่งแล้วก็ x บวกอะไร x บวกหนึ่งแต่ว่าต้องกลับเครื่องหมายเป็นน้อยกว่าเท่ากับศูนย์ ทีนี้พอวาดลงเส้นจำนวนมันจะตอบปิดลบอะไรปิดลบหนึ่งไปปิดหนึ่งอันนี้พี่ขอต่อไปนะ งงไหมเนี่ย ไม่งงเนาะเสร็จแล้วต้องหาเลนส์ อ่ะเดี๋ยวดูเวลาหาเลนส์ ทีนี้เขาบอกว่าเวลาหาเลนส์เนี่ยมันจะตรงข้ามกับโดเมนโดเมนคือให้ y อยู่ตัวเดียวแล้วตอบ x แสดงว่าเลนส์ต้องให้ x อยู่ตัวเดียวแล้วตอบอะไร ตอนนี้ x อยู่กับเลขหนึ่งอยู่แสดงว่าถ้าให้ x อยู่ตัวเดียวก็ย้ายลบ x กำลังสองไปเป็นค่าอะไร ค่าบวก อ่ะดูก่อนนะเป็นเป็น x กำลังสองแล้วก็ย้าย f y มาทำอะไร มาลบ อันนี้เขาเรียกว่า x อยู่ตัวเดียวแล้วทันไม่ทันพอ x อยู่ตัวเดียวแล้วมันติดอะไรอยู่ กำลังสองใช้สูตรสีเลยเอาฝั่งนี้มากกว่าเท่ากับอะไร มากกว่าเท่ากับศูนย์อันนี้คือ range เพราะว่า range ตอบค่า y อ่ะให้จดก่อน พี่มองว่าง่ายเรื่องนี้โดเมน range หลักการมันตายตัวมากๆบางคนก็สอนแบบว่าใช้กราฟอะไรเงี้ยพี่ไม่เคยวาดกราฟเลย แค่จำสี่สูตรนี้ได้ก็คือจบ ข้อสอบไม่ออกเกินหน้านี้ยกเว้นข้อสอบ PAT ที่มันเว่อร์ๆนิดนึง เออพี่ลืมบอกว่าโดเมนกับ range เนี่ยสามัญไม่ออก ออกแต่ PAT
ถามจริง
ใช่แล้ว PAT ออก ปีล่าสุดนี่ออก สองสาม ข้อเลยมันผสมกับ แคลคูลัสด้วย มา ทีนี้ ย้ายลบ f y ย้ายไปบวกทันไหมเราจะได้หนึ่งมากกว่าเท่ากับ f y ก็คือ f y น้อยกว่าเท่ากับอะไรน้อยกว่าเท่ากับหนึ่งคือที่มันยากเพราะว่าเราไม่แม่นเรื่องเส้นจำนวนไม่แม่นเรื่องอสมการมันเลยยาก ใช่ไม่ใช่อันนี้จำสูตรได้ไหม f น้อยกว่า
ได้
อยู่ระหว่างหนึ่งกับลบอะไรลบหนึ่ง แสดงว่าเพราะว่าเส้นจำนวนอ่ะมันก็ต้องตอบว่าอะไร ปิดอันนี้ตอบไปเลยปิดลบหนึ่งไปปิดหนึ่ง ทันไหมเพราะว่ามันอยู่ระหว่างลบหนึ่งกับหนึ่งแต่ว่ามันเท่ากันพอดีไม่ใช่ทุกข้อที่ตอบเท่ากันนะอันนี้เท่ากันพอดี มาอีกตัวอย่างหนึ่งค่อยทำข้อสอบเป็นกัน พี่จำได้ตอนที่สอนเราอะเรียนประมาณเป็นสิบชั่วโมงเนาะเรื่องเนี้ย เออแค่เรื่องเนี้ยเราก็วนแบบเรียนแบบเยอะมาก อันนี้สรุปคร่าวๆแล้วก็ทำโจทย์เลยเจอของจริง ข้อห้า y เท่ากับ root เก้าลบ x กำลังสองคือหาสองอย่างเลยโดเมนกับ range เอางี้ อันไหนหาง่ายกว่าไม่ต้องจัดรูปเลย โดเมนเพราะว่า y อยู่ตัวเดียวแล้วมันอยู่ในรูป root ก็คือใช้สูตรสองก็จับใน root ทำไม มากกว่าเท่ากับอะไร มากกว่าเท่ากับศูนย์เอาเก้าลบ x กำลังสองมากกว่าเท่ากับศูนย์เราก็คูณลบตลอด ทีนี้พอคูณลบตลอดเป็น x กำลังสองลบเก้าน้อยกว่าเท่ากับศูนย์ก็แยกเป็น x ลบสามกับ x บวกอะไร x บวกสามแล้วก็วาดเส้นจำนวนมันก็เลยตอบปิดลบสามไปปิดอะไรปิดสาม ถ้าใครมองไม่ออกก็ต้องวาดเส้นจำนวนทันไหม ไวไปไหมหรือโอเคอยู่ ถ้าไม่ได้เรื่องเส้นจำนวนอะยากใช่ไหมข้อเนี้ย งงเลยเรียนอะไรวะเนี่ย ถัดมาหาอะไรอีกตัวหนึ่ง หา range เฮ้ยพี่ออกเสียงไม่ถูก range domain ว่า range
ดูมี
รินนี่
ผู้คนไหนวะ
เอางี้ต่อมาหา range y เท่ากับ root เก้าลบ x กำลังสองถ้าเกิดว่าเราหา range เนี่ยต้องให้ใครอยู่ตัวเดียว ให้ x ใช่ให้ x อยู่ตัวเดียวแล้วตอบค่า y ตอนนี้ x มันติด root แล้วก็มีเลขเก้าอยู่ แก้ไงติด root กำลังสองตรงนี้จะผิดกัน เพราะว่าเวลาเราจะกำลังสองถ้าเราจำได้เนี่ย มันเหมือนกราฟวงกลมในเรื่องแคลอะที่เป็นกราฟครึ่งวงกลมอะเราต้องอ้างว่า y ต้องทำไมด้วย มากกว่าเท่ากับศูนย์ จำได้ไหมเพราะว่า y เท่ากับ root ยังไง y ก็ต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์เพราะ root อะมันมากกว่าเท่ากับศูนย์พอเรายกกำลังสองอะมันจะเป็น y กำลังสองเท่ากับเก้าลบอะไร เก้าลบ x กำลังสอง ทีนี้ เฮ้ยพี่ว่าพี่ลองทำแบบกราฟแล้วน่าจะเข้าใจเดี๋ยวแบบกราฟอันหนึ่งแล้วก็วิธี ที่พี่สอนอันหนึ่งเอางี้ถ้าแบบกราฟเราก็ย้ายลบ x กำลังสองไปเป็น x กำลังสอง บวก y กำลังสองเท่ากับกราฟมันคือกราฟวงกลม ทันไม่ทันเก้าก็คือสามกำลังอะไร สามกำลังสอง
สอง
มันคือกราฟวงกลมรัศมีสามแล้วก็จุดศูนย์ศูนย์ ตรงนี้เนาะ จุดศูนย์กลางเป็นศูนย์ศูนย์รัศมีสาม ทีนี้ถ้ารัศมีสามตรงนี้เขาเรียกว่าสามอะไร สามศูนย์ทันใช่ไหมอันนี้สามศูนย์ตรงนี้ลบอะไร
ลบสาม
ลบสามศูนย์ แล้วก็ตรงนี้ศูนย์อะไร
ศูนย์ลบศูนย์สาม
ศูนย์
ศูนย์สามแล้วก็ข้างล่างเป็น
ศูนย์ลบสาม
ศูนย์ลบสามแต่ว่าเงื่อนไขอ่ะมันเอาเฉพาะค่า y เป็นบวกแสดงว่าเอาแค่ครึ่งบนเอาแค่ส่วนนี้ แล้วที่พี่บอกว่าโดเมนโดเมนเขาเรียกว่าขอบเขตค่าอะไรนะ ค่า x ขอบเขตค่า x x คือแนวนอนหรือแนวตั้ง
นอน
แนวนอน น้อยสุดคือ
ลบสาม
ลบสามมากสุดคือ เนี่ยตอบช่วงเนี้ยปิดลบสามไปปิดสามอันนี้คือใช้กราฟ งงไหมถ้างงเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่ง
เก้า
ถัดมาดู range range คือขอบเขตค่าอะไร ค่า y แสดงว่าค่า y ก็คือต้องดูแนวแกนตั้งใช่ไหมแนวแกน y ใช่ศูนย์ไหม
ไม่
ใช่ลบสามไหม ไม่เพราะมันเอาครึ่งบน
แค่ข้างบน
มันเอาครึ่งบนพอดูค่า y y เป็นอะไรตรงจุดนี้ศูนย์เป็น
สาม
สาม range ตอบปิดศูนย์ไม่ปิดสาม
ว้าว
อ่าพี่ไม่เคยสอนวิธีนี้แต่ว่า ให้เราเลือกเองให้เราเลือกเองว่าอยากใช้แบบไหน บางข้อบางข้อ
พอบางข้อ
แต่ว่าพี่กักความรู้พี่ไม่ค่อยสอน
สอนได้ผู้หญิง
<laughs> ใช่พี่สอนแต่คนที่พร้อม ขอให้แล้วพร้อมเดี๋ยว ได้หมดเลยสอนได้ทุกอย่าง
เฮ้ย
รู้แล้วพี่ สอนได้ทุกอย่างเลย
มา เอางี้อีกแบบหนึ่งก็คือถ้าไม่ใช้กราฟเราก็มองว่า y กำลังสองเท่ากับเก้าลบ x กำลังสองถ้าเป็นแบบเลนให้ใครอยู่ตัวเดียว ให้ x ให้ x ใช่ไหมแล้วตอบค่า y x กำลังสองเท่ากับเก้าลบใคร y กำลังสองอันนี้คือสูตรสี่สูตรสี่เพราะว่าด้านนี้เป็นกำลังสองเราก็จับก้อนนี้มากกว่าเท่ากับอะไรมากกว่าเท่ากับศูนย์ เป็นเก้าลบ y กำลังสองมากกว่าเท่ากับศูนย์เราก็คูณลบตลอด ใช่ไม่ใช่พอคูณลบตลอดเนี่ยมันจะเป็นเก้ากำลัง y กำลังสองลบเก้าแล้วก็น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ เราก็แยกได้ใครบ้าง
Y ลบสาม Y บวกสาม
อ่า y ลบสามกับ y บวกสาม แล้วก็น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ทีนี้ถ้าลงเส้นจำนวนอ่ะมันก็จะมีลบสามกับใคร
สาม
ลบสามกับสามเราก็ใส่บวกลบบวกน้อยกว่าเท่ากับคือตอบช่วงไหนช่วงลบแต่ว่ายังตอบไม่ได้เพราะว่ามันมีเงื่อนไข y ต้องทำไม
มากกว่าศูนย์
มากกว่าเท่ากับศูนย์ศูนย์เนี่ยอยู่ระหว่างลบสามกับสามแล้วลากไปด้านขวาเนี่ยปิดศูนย์หรือปิดสามตอบเท่ากัน อันนี้คือเลน
เร
จบเรียบร้อยทำโจทย์กัน
ไม่รินนี่
แผ่นหนึ่งตุลาห้าเก้า
Oh my god.
ห้าเจ็ดเลย
เฮ้อ
มีห้าเจ็ด โอ้ย
ว่าจะจะเจ็ดไม่ไหว ยากจัด เขาบอกว่าให้ฟังก์ชัน f ไม่สวย ให้ฟังก์ชัน f เป็นคู่อันดับ x y โดยที่ y เท่ากับ x ลบหนึ่งส่วนด้วย root สองลบ x ลบ x กำลังสองสำหรับเราไม่ต้องใช้ช้อยเนาะ เขาบอกว่าหาโดเมน f แค่นี้ หาโดเมน f โดเมนคือตอบค่า x อันนี้พี่สอนแล้วนะให้ y อยู่ตัวเดียว
ใช่แล้ว
เราก็ดึงดูเงื่อนไขเฉพาะก้อนนี้อันนี้ต้องจัดรูปต่อไหม
ไม่
ไม่ต้องเพราะ y อยู่ตัวเดียวแล้วแล้วมันอยู่ในรูปเศษส่วนแต่ว่าตัวส่วนมันติดรูทมันจะเข้ากับสูตรที่สามสูตรที่สามคือในรูททำไม
มากกว่า
เออมากกว่าศูนย์เพราะว่ามันอยู่ในรูปเศษส่วน เราก็คูณลบตลอดเพื่อกลับเครื่องหมายมันก็จะเป็น x กำลังสองบวก x ลบอะไร
ลบสอง
ลบสองน้อยกว่าศูนย์ คูณลบตลอด แยกได้ใครบ้าง
เอ็กซ์บวกสองกับเอ็กซ์ลบหนึ่ง
x ลบหนึ่ง สรุปมีใครบ้าง
ลบสองกับบวก
ลบสองกับหนึ่งใส่บวกลบบวกน้อยกว่าคือช่วงไหน ช่วงลบมันก็เลยตอบอะไร เปิดลบสองไปเปิดหนึ่งอันนี้ข้อสอบแพทอ่ะจบ
เสร็จแล้วเหรอ
แค่นี้พี่บอกแล้วไงว่ามันออกง่าย อันนี้ที่พี่สอนนะคือยากหลังๆก็ออกแบบนี้เลย
จริงดิ
จริง
อันเดียวก่อน
ตอบอ่าอย่างนี้ตอบตรงกับข้อสามอย่างเงี้ยอ่ะแต่ตอบแบบนี้เลย และถ้าน้องคนไหนเนี่ยอยากไปลุยจริงๆจังๆในข้อสอบแพทหนึ่งแล้วก็ข้อสอบเก้าวิชาสามัญนะครับพี่จะมีคอร์สที่ชื่อว่าคอร์ส Entrance เป็นคอร์สที่สรุปทบทวนเนื้อหาทั้งหมดที่น้องเรียนตั้งแต่ม สี่ จนถึงม หก แล้วค่อยไล่พาทำโจทย์จากง่ายไปยากนะครับให้ทักมาหาพี่ในข้อความทางเพจได้เลยแล้วบอกว่ามาจากคลิปนี้พี่จะมีโปรโมชั่นพิเศษให้มีราคาพิเศษให้นะครับแล้วก็รายละเอียดคอร์สทั้งหมดเนี่ยอยู่ในโพสต์บนสุดโพสต์ปักหมุดของเพจแล้วครับยังไงก็ฝากเทคนิคในคลิปนี้ให้น้องเอาไปใช้ด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับขอบคุณครับ